สวัสดีครับป้ารุ่งลุงยูขวัญใจวัยทองนะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ Yamaha Club นะครับ ได้เชิญชวนนะครับ คนที่ขี่ XMAX นะครับ Yamaha XMAX สามร้อย เนี่ยนะครับ มาเข้าคอร์สอบรมพิเศษนะครับ ในการขับขี่ปลอดภัยนะครับที่ YRA นะครับ หรือ Yamaha Riding Academy นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกนะครับที่ตั้งอยู่กมยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกกันนะครับ
เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ
ถึงแล้วนะครับ สนามฝึกการขับขี่ปลอดภัยนะครับของ Yamaha นะครับ ซึ่งผมก็มาสายพอสมควรนะครับ ก็พอนัดกัน แปดโมงผมก็มาเล่นมาสักเกือบ แปดโมงเลย ซึ่งมาถึงแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยที่ขับขี่ Yamaha XMAX นะครับ มาจอดรอเพียบเลยนะครับ ผมก็อยู่ท้ายขบวนเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีการฝึกอบรมขับขี่อะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องรีบไปลงทะเบียนก่อนนะครับโอ้โห เจ้าหน้าที่มารอเลยนะครับ มารอต้อนรับเลยนะครับ เห็นแล้วรู้สึกเกรงใจ
ขอบคุณครับครับยาวเลยครับขอบคุณครับ
เอาน้องลุงมาด้วย
ลุงทำงานนะนะครับก็จะมีนี่ขอบคุณครับ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับต้องบอกว่า อืม เป็นสถานที่การขับขี่อบรมนะครับ ที่ดูแล้วน่าจะมี เดี๋ยวขอแต่งตัวในห้องน้ำก่อนนะครับ แปลงร่าง
影分身の術。
ช่วงเช้านะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีกาแฟกาแฟมาต้อนรับเลยเป็นอย่างดีเลยน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายรูปนะครับ
ขอบคุณพี่พามากนะคะ คงไม่ต้องเชิญพี่พามากล่าวเปิดแล้ว เพราะว่าเปิดให้เราเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เปิดแล้วใช่ไหมคะพี่พา เปิดเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ คงไม่ต้องเชิญนะ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเชิญทีมเจ้าที่ครูฝึก ที่อยู่กับเราทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามีครูฝึก แล้วก็มีผู้ช่วยครูฝึก นะคะ ที่จะมาดูแลเราทั้งวันเลย ยี่สิบ
หลังจากอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปรับการ์ดเสื้อเกราะนะครับ ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เตรียมครบหมดเลยทุกอย่างนะครับ เราก็จะออกไป สู่ภาคสนามแล้วนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มภาคสนามเนี่ยก็ มาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับ
อ่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคนที่ เพราะว่าล้อหน้ามันถูกต้านไว้อยู่เพราะงั้นเออ อ่าใช้การโยกมาด้านหลังครับโยกแล้วผลักนะครับรถมันจะมีแรงไปอ่ะขึ้นขาตั้งคู่ครับ ขึ้นเหมือนรถเล็กเลย ใครที่ขี่ไปแล้วชอบบิดปลายเท้าออกมาแบบนี้นะครับ นั้นเก็บเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยวโค้งความเร็วเนี้ยถ้าเข่ามันแกว่งเราจะควบคุมรถได้ยาก
โดยการฝึกอบรมภาคสนามนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของ การขับขี่พื้นฐานนะครับ ในการควบคุมรถนั่นเองนะครับ
ขาแขนมาด้านซ้ายสุดนะครับ ดันล้อแตะพื้นปุ๊บออกแรงผลักปุ๊บเข่าขวาลองแล้วก้าวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
ในภาคสนาม
มีท่านใดอยากลองไหมครับ
เราก็จะเข้าใจในเรื่องของ
เอ๊ขาให้ตึงขาให้ตึงขาหลังให้ตึงครับ
การจัดการ การจัดการรถนะครับ
ตัวเท้าครับพี่แหมพี่ก็จะหยุดผมทุกเม็ดเลย อ่าสุภาพสตรียังยกขึ้นนะครับเพราะนั้นถ้าเรารู้เทคนิครู้วิธีในการ มันก็จะลดอาการบาดเจ็บของตัวเราได้ครับ
ก็หลังจากเรียน ในเรื่องของทฤษฎีนะครับ พื้นฐานนะครับในการ ตั้งรถนะครับ กรณีรถล้มนะครับ แล้วก็ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ก็ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสอนดีมากนะครับ เราก็จะมาเรียนในส่วนต่อไปก็คือ ในเรื่องของ การขับขี่บนท้องถนนแล้วนะครับว่า ทักษะในการขับขี่นะครับของแต่ละท่านเนี่ย ก็จะมีความเก่งไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ย ถึงแม้ว่าจะขี่มานานแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกต้องนะครับ ก็งูปลาปลามาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาฝึกกันในเรื่องของ การขับขี่ที่ถูกต้องแล้วแหละนะครับ ตอนนี้ก็ขอวอร์มรถแล้วก็วอร์มร่างกายคนด้วยนะครับ
ไม่ต้องเร็วมากนะครับ ไม่ต้องตามเพื่อนมากนะครับ
หลังจากวอร์มรถได้ที่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาฝึก พื้นฐานเริ่มต้นนะครับ ซึ่ง จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันไปนะครับ ก็ ทางทีมงานก็ให้ไป รวมอยู่ที่จุดหัวมุมตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน ไปดูนะครับ
เราใช้เบรกกันกี่นิ้ว ขี่รถกันอยู่นะ สองนิ้ว สามนิ้วมั่งบางคนก็สี่นิ้วมั่งมีใครใช้ห้านิ้วไหมฮะ แข่งแดกมาก่อนครับ ก็คือผมอยากให้ใช้สี่นิ้วนะครับเพราะจะได้เวลาดึงเนี่ยออกแรงมันจะได้น้อยในการดึงนะครับมันเหมือนเวลาเราถือถุงข้าวสารนะ ห้าโลนิ้วนึงมันก็ต้องออกแรงยกด้วยใช่ไหมครับสองนิ้วก็สบายหน่อยสี่นิ้วสามนิ้วมันก็สบายหน่อยใช่ไหมครับเพราะนั้นเบรกเหมือนกัน ถ้าขี่ความเร็วนี่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกันใช่ไหมสูงสุดแล้วมีใครเกินหนึ่งร้อยหกสิบไหม XMAX มีใครไหมครับ มีใครทะลุไมล์ไหมครับผมไม่ซีเรียสเรื่องระยะแต่จะอยากให้เบรกให้มันนุ่มนวลพอนะครับอ่ะ รถเรามี เอ บี เอส ใช่ไหม คันนี้มันไม่ค่อยมีนะครับโอเค มาได้ เอ่อ รถนะครับมี เอ บี เอส นะครับแต่ว่าผมจะให้ขี่ให้ดูว่า เอ บี เอส เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็รถที่ไม่มี เอ บี เอส เนี่ยระยะเป็นยังไง เออ อันนี้รถที่ไม่มี เอ บี เอส นะครับ
ดิฟคิง
เป็นไงครับล้อหลังมันหยุดไหม เมื่อกี้ ล้อหลังหยุดนะครับแต่ล้อหน้ามันยัง หมุนอยู่นะครับแรงเฉื่อยมันเยอะเพราะฉะนั้นระยะมันก็จะ ไกลนะครับอันนี้ขี่ประมาณสี่สิบถ้าขี่ร้อยนี่ประมาณเท่าไหร่ นู่นเลยเราไปตู้กดน้ำตรงนู้นเลยนะครับ เอออันนี้เรามาดูครั้งนึงว่าเขาทำอะไรนะครับผมให้อันนี้เอง อันนี้ เอ บี เอส ทำงานไหม ทำงานไหมครับ ทำงานอันนี้เขาบอกเขาไม่กล้าเบรกเขาเจ็บมือเขาบอกงี้ นะครับระยะเป็นไงครับความเร็วสี่สิบ ประมาณยี่สิบ เมตรนะครับ อ่ะพี่ภูขี่ถุงให้ดูดิ ความเร็วสี่สิบนะคุณภูรินัท เมื่อกี้เอบีทำงานแต่วันนี้ที่เราจะฝึกการผมอยากให้ขี่อย่างนี้ครับ เบรกให้ใช้น้ำหนักจากมือ เขาเบรกหมดกี่นิ้ว สี่นิ้วใช่ไหม ระยะ เอ บี เอส กับนี้มันไม่มีผมไม่ต้องเอาระยะเอาแค่ว่าเวลาเบรก เอ บี เอส เมื่อกี้มันมีจังหวะจังหวะจับปล่อยถ้ามีทรายเนี่ยบางทีอาจจะลื่นล้มได้แต่อันนี้เราเบรกด้วยน้ำหนัก มือของมือนะครับ
ข้อแรกก็ข้อแรกเลย คือพี่ขับมาพี่เอามือค้างรอ
อ๋อ
ครับ ก็คือพี่ขับมาพี่เอามือรอเลยอย่างนี้ใช่ครับก็คือ
ครับผม ต้องปล่อยปกติก่อน
เราขับมาอย่างนี้ปกติพอถึงจุดเบรกปุ๊บเราเราค่อย ปุ๊บออกมาปุ๊บออกมาค่อยๆเบรกครับ
อืม
ก็คืออย่างนี้แต่ว่าเราขี่ไปบนถนนจริงเนี้ยเราไม่ไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่า อุบัติเหตุหรือว่าฉุกเฉินเรายังไง อันนี้เราเราเรารู้ว่าจุดเบรกก็คือตรงเนี้ย เออเรารู้เราขี่มาปุ๊บเราพอถึงจุดเบรกปุ๊บเราก็ปุ๊บออกมาออกมาเลยให้มันเป็นอัตโนมัติเลย
อ๋อคืออย่างนี้เสร็จแล้วก็อย่างนี้
แล้วก็ ครับ สมมติว่าเราขี่มาใช่ไหมครับเออเรา
อย่างนี้ไป แล้วก็ผ่อนกันเล่นแล้วก็กด
เออเราเราเราปึ๊บเราครับครับ เรายกคันเร่งปุ๊บแล้วก็ออกปุ๊บมือมันจะอัตโนมัติเลย
อ่า
พอยกปุ๊บออกมาเลย
ได้ครับ
แล้วก็พี่ลองเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำหนักเบรกเพิ่มน้ำหนักน้ำหนักเบรกหน้ามากกว่าน้ำหนักเบรกเบรกหลังนะ
จะช่วยได้เยอะ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำหนักเบรกหน้า
อืมแบบตอนนี้นี่ผมทิ้งห่างไป
ถ้าเราใช้น้ำหนักเบรกหน้าเยอะเนี่ย มันจะหยุดรถได้สั้นกว่านี้
ให้เบรกหลังช่วยประคอง
ใช่ครับเบรกหลังเหมือนเหมือนประคองประคองให้ อันนี้
อ๋อได้
เราพยายามใช้เบรกหน้า ดึงค่อยๆดึงเข้ามานะครับ ไม่ไม่ต้องไปกระตกกระแทกอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ครับเชิญครับ
โอเค ขอบคุณครับ เป็นการ สอนเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราจะวิ่งที่รอบที่สองแล้ว
กลัวชนผมหรือยังไง <laughs> เอานุ่มนวลเลยนะ เมื่อกี้ยังนิดเดียวตอนจังหวะสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับผม
มันเอียดหน่อยนึง เอ บี เอสทำงานไหม
ครับผม
เอ บี เอส ทำงานไหม
ทำงาน
ทำงานใช่ไหมครับ พยายามเบรกจะให้ เอ บี เอส ทำงานนะ
ครับผม
โอเคครับ อ่ะ ออกรถมองหลังไป
ขอบคุณครับ อันนี้ก็คือเมื่อกี้ ครูฝึกเขาอยู่ กลางถนนนะครับ ทำเอา เอ บี เอส ทำงานเลย โอเค เมื่อกี้นุ่มไป เมื่อกี้ก็แรงไป เอ บี เอส นะครับ
โอเค นิ่มนวลมากนะคะ
ครับผม
รอบหน้าเพิ่มความเร็วอีก ดูว่าเอ๊ะ
ได้ครับ
ถ้าเราขี่เร็วกว่านี้ เราจะนิ่มนวลแบบนี้ไหม เหมือนตอนเราขี่ช้าๆหรือเปล่า
ได้ครับ
เพราะว่าชีวิตจริงเราทำไมขี่เร็วอยู่ ใช่ไหมเร็วกว่านี้เยอะ
ผมขี่ไม่ค่อยเร็ว <laughs> ขี่ปกติขี่ไม่เกินร้อย
ขี่เท่าไหร่คะ
เยี่ยมมากครับ
ครับ
อย่างนี้แหละ ต่อไป เดี๋ยวจอดนะครับ เดี๋ยวพักก่อน
ครับขอบคุณครับ เยี่ยมมากครับ <laughs> ตามชม
เจ้าหน้าที่ชมแล้วนะครับ ผมน้ำตาแทบจะไหลเลย <laughs> ขอบคุณมากครับ ในที่สุดผมก็ทำขับได้ดีจะพยายามฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ
วิดีโอ
หลังจากฝึกเรียบร้อยนะครับ ก็ มาพักทานข้าวนะครับ แล้วก็เราก็จะมา อบรมกันต่อนะครับ ไม่รู้จะเป็นอะไรเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะสอน
ต่ำซิกแซกตลอดเวลา เราจะให้ใช้ความเร็วต่ำนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาก่อนจะเข้าโค้งเราจะให้ใช้แค่เบรก หลังเท่านั้นนะครับ ส่วนความเร็วที่มันสูงอันนี้คือการจำลองนะครับ เราก็จะให้ใช้ทั้งเบรกอะไร ถ้ามีความเร็วสูงขึ้นก็เบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมๆกัน อ่าเริ่มเร็วขึ้นครับ พอเร็วได้นะครับปล่อยเบรกหันมองเร่ง ถึงคันเร่งเบรกปล่อยเบรกหันมองเร่ง ใช้คันเร่งใช้เบรกหลังนะครับ อย่างนุ่มนวล แล้วก็ใช้สายตาในการมองเลี้ยว ไปเลยครับมิเกลเบอร์ยี่สิบหกเนี่ย หุบเข่านะครับพี่เบย์หุบเข่าหน่อยอ่ะ มองเป็นสื่อกับรถไว้นะครับ โอ้ยคุณคุณครับด้วยเบอร์สอง ทำไมเราไม่ใช้เบรกหน้ารู้ไหมครับเบรกหน้าเป็นเบรกที่ดีไหม เบรกหน้าเป็นเบรกที่ดีนะครับในการหยุดรถแต่ด้วยความเร็วมันต่ำมากเนี่ยมันบางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ เวลาเราใช้เบรกหน้าในโค้งยิ่งรถเอียงอยู่เนี้ย ส่วนมากเป็นไงครับ ยิ่งความเร็วที่มันต่ำมากเนี่ยแล้วเราเบรกหน้าเบรกที่มันดีแล้วเนี่ยยิ่งเรากดแรงเข้าไปนะแล้วล้อเอียงขวาเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มนี้ไหม มีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าในโค้งที่มันแคบด้วยความเร็วต่ำเราสมควรใช้เบรกหน้าไหมครับ ไม่สมควรก็ได้ไหมครับ ใช้แต่เบรกหลังก็ได้เบรกหน้าเหมาะกับการใช้ขณะรถที่มันอยู่นี้ นะครับด้วยความเร็วที่มันสูง เบรกหน้าเบรกหลังปล่อยเบรกหน้าในโค้งไม่คุมแค่เบรกหลังพอ รอบแรกอย่างนี้นะครับ จะขี่ในโค้งหมดแล้ว เออมองไปนู่นเลยพี่มองไปนู่นเลยพี่หันหน้ามองมอเตอร์พี่ไปเลย
เจ้าหน้าที่นะครับเขาก็ ช่วยในเรื่องของการสอนในเรื่องของการ เข้าโค้งนะครับในความเร็วต่ำนะครับซึ่ง ในการยูเทิร์นรถนะครับในในทางที่แคบนะครับ ก็มีเจ้าที่เนี่ยเขาก็สอนการ ควบคุมนะครับในการใช้เบรกนะครับการมองนะครับ
นะครับก็
ก็
เราต้องควบคุมมันได้นะครับในขณะที่ขับขี่ความเร็วต่ำนะครับที่ทำให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเพราะนั้นตัวไหนที่ไม่จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องใช้นะครับความเร็วต่ำเบรกหน้าไม่จำเป็นต้องใช้
ทำให้ผมเนี่ยจากทักษะไม่ค่อยเก่งเลยก็ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับแม้ว่าจะขับรถมานานแต่ก็ ทักษะขับขับขี่จริงๆไม่มีเลย นะครับ ก็โชคดีตรงที่ว่าผมอาจจะไม่ได้ขับรถเร็วนะครับทำให้
ใช้แค่เบรกหลังก็เพียงพอนะครับ ในการช่วยเลี้ยวอ่าตัวนี้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
ขับขี่ได้ปลอดภัยนะครับ
ในการขี่ในโซนที่แคบๆสุภาพบุรุษฝั่งนู้นสองท่านนะครับเขาอยู่คันหลังเลยก็ได้นะครับยี่สิบสามกับยี่สิบหกนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการ รวมทักษะพื้นฐานนะครับในการขับขี่ทั้งวันนะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
มาอบรมนะครับทางการสอนนะครับก็
อ่า
จะเป็นไงงั้นเดี๋ยวคงต้องสนุกแน่เลยนะครับเพราะว่า มันถืออีกหนึ่งไฮไลท์เลยล่ะนะครับ
แล้วก่อนได้เลยอ่า ชุดกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายมาเลยครับมาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด โอเคครับกลุ่มสุดท้ายครบพอดี รอบแรกนะครับเดี๋ยวดูเส้นทางกันก่อนนะครับรอบแรกดูเส้นทางก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเร็วมากนะครับไหลตามกันไปอ่าพี่ปื้มไปเลยครับอ่าไหลตามกันไปตอนขับขี่รบกวนปิดชิวหน้าหมวกลงด้วยนิดนึงนะครับอ่าพร้อมครับเชิญอ่าไหลตามไปก่อนครับดูเส้นทางที่เราจะขับขี่กันก่อนนะครับ ว่าจุดไหนเราต้องควบคุมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
<laughs>
พลาดประการใดนะครับ ทางทีมงานนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทางทีมงานไม่ได้คิดเป็นอื่นเป็นใดนะครับ ก็อยากให้พวกพี่ๆได้รับความรู้นะครับเชิญถ่ายภาพรวมที่ด้านล่างของประกาศนียบัตรนะครับผมเชิญครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทริปดีๆนะครับ ที่ทาง Yamaha Club นะครับ และ Yamaha Riding Academy นะครับ ที่ได้เปิดโอกาสให้คนที่ใช้ Yamaha XMAX เนี่ย อย่างเราๆเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับ ได้มาเข้าอบรมนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปดีๆเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Yamaha Club Thailand จริงๆนะครับ ที่เปิดโอกาสกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้ผู้ใช้อย่างเราๆได้ขับนะครับ ขอบคุณมากครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ แต่อยากให้ชมกันนะครับ เพราะว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ